หักมุมแบบไม่ทันตั้งตัวจนคนทั้งอาเซียนต้องหันมามอง เมื่อเวียดนามซึ่งเชื่อมั่นในพัฒนาการทีมชาติของตัวเองอย่างมาก กลับต้องตะลึงเมื่อเห็นฟอร์มของนักเตะไทยที่หลายคนคาดไม่ถึง โดยเฉพาะชื่อที่แฟนบอลทั้งประเทศรู้จักกันดี เจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทัน ที่แม้อายุแต่เลข สามสิบ แล้วแต่กลับยังเล่นด้วยมาตรฐานสูงจนสื่อเวียดนามหลายสำนักต้องเขียนถึงพร้อมคำถามว่าเหตุใดนักเตะคนนี้ถึงยังยอดเยี่ยมราวกับอายุเพียง ยี่สิบ เศษเศษเท่านั้น ในขณะที่เสียงแฟนเวียดนามก็ดังก้องในโซเชียลว่าเกมรับของพวกเขายังคงไม่ลงตัว แตกต่างจากความคาดหวังที่ตั้งไว้ก่อนเกมอย่างสิ้นเชิง ภาพช็อกและเสียงวิจารณ์ที่เกิดขึ้นอย่างหนักหลังแมตช์สะท้อนให้เห็นถึงความจริงบางอย่างที่อาจไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับฟุตบอลไทย แต่เป็นเรื่องที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทีมเวียดนามต้องเผชิญหน้ากับความจริงว่าพวกเขายังไม่พร้อมสำหรับการก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนอย่างมั่นคงเหมือนที่เคยประกาศไว้ วันนี้ประเด็นสำคัญที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคือการกลับมาสร้างแรงสั่นสะเทือนของธีราทร แม้อายุเข้าสู่ช่วงที่นักฟุตบอลส่วนใหญ่มักเริ่มประคองตัวเอง แต่เจ้าอุ้มกลับใช้ประสบการณ์การอ่านเกมและวินัยในสนามเป็นอาวุธที่คมกว่าผู้เล่นอายุน้อยหลายคน ความนิ่งแบบผู้ใหญ่ในสนามและการวางบอลที่แม่นราวจับวางกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยสามารถคุมจังหวะเกมได้อย่างใจต้องการ ทุกครั้งที่เขาถือบอลริมเส้นหรือได้เปิดบอลจากแดนหลัง กองหลังเวียดนามต้องขยับเข้ามาเร็วขึ้นกว่าปกติ แต่ยิ่งเร่งเข้าหาเจ้าอุ้มก็ยิ่งโชว์ให้เห็นถึงมิติการเล่นที่เหนือกว่า ทั้งการเปลี่ยนจังหวะการเลี้ยงออกด้านข้างเพื่อสร้างพื้นที่ และการแทงทะลุที่บีบให้แนวรับเวียดนามต้องแตกกระจายหลายครั้ง ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแค่ฟอร์มดีในนัดเดียว แต่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นผู้เล่นระดับท็อปที่ยังรักษาความคมได้แม้อายุจะเพิ่มขึ้นทุกปี ในเกมนี้สิ่งที่แฟนบอลเวียดนามรับไม่ได้ไม่ใช่เพียงแค่ผลการแข่งขัน แต่เป็นความจริงที่ว่าพวกเขาถูกนักเตะไทยที่อายุมากกว่าและผ่านเวทีมาอย่างยาวนานเล่นงานได้อย่างอยู่หมัด ความหวังของเวียดนามที่ต้องการก้าวข้ามทีมไทยให้ได้เริ่มถูกตั้งคำถามอีกครั้งเมื่อแทบทุกช่วงของเกม ทีมเวียดนามไม่สามารถปิดพื้นที่ได้ดีพอ โดยเฉพาะการยืนตำแหน่งของกองหลังที่ขาดความกระชับ ทำให้ไทยสามารถเจาะแนวรับได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความลังเลใจระหว่างการดันลายขึ้นสูงหรือถอยลึกทำให้พวกเขาถูกลงโทษจากความผิดพลาดเล็กๆที่กลายเป็นช่องโหว่ใหญ่ในจังหวะจริง เมื่อรวมกับความนิ่งและประสบการณ์ของธีราทร จึงเป็นภาพที่ตอกย้ำให้แฟนบอลเวียดนามรู้ว่าอายุไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ตัดสินคุณภาพ แต่เป็นสมองและความเข้าใจเกมต่างหากที่สร้างความแตกต่าง เสียงวิจารณ์จากแฟนเวียดนามหลังเกมเต็มไปด้วยความผิดหวัง หลายคนเขียนตรงกันว่าทีมลงเล่นด้วยความไม่พร้อม ทั้งระบบการยืนตำแหน่งที่ไม่ลงตัว การประกบที่หลุดบ่อย และการประสานงานที่ดูเหมือนยังไม่คุ้นกันดีพอ แม้จะพยายามอ้างว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหรือไม่ฟูลทีม แต่แฟนบอลจำนวนมากกลับสะท้อนมุมมองอย่างตรงไปตรงมาว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมานานแล้วและไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง สิ่งที่ทำให้ความวิจารณ์รุนแรงขึ้นยิ่งกว่าเดิม คือการเห็นทีมตัวเองถูกผู้เล่นไทยที่หลายคนเชื่อว่าผ่านจุดพีคไปแล้วอย่าง อุ้มธีราทร เล่นงานอย่างหมดทางสู้ความจริงที่ว่าเขายังทำผลงานเหนือกว่าผู้เล่นอายุน้อยของเวียดนามหลายคนทำให้แฟนบอลบางส่วนถึงกับเขียนว่า เวียดนามยังไม่มีผู้เล่นที่มีความคิดเกมเท่ากับธีราทรแม้แต่คนเดียว ซึ่งประโยคนี้สะท้อนความรู้สึกได้ดีว่าแฟนบอลไม่ได้โกรธเพราะแพ้ แต่โกรธเพราะเห็นว่าจุดอ่อนของทีมชาติตัวเองยังคงเหมือนเดิม ตลอดทั้งเกมหลายคนจับตามองจังหวะที่ไทยขึ้นเกมจากแดนหลังซึ่งเจ้าอุ้มทำได้อย่างมีจังหวะจะโคน การรับบอลแรกที่นิ่งการเงยหน้าหาทางเลือกและการออกบอลที่ชัดเจนถือเป็นจุดแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากฝั่งเวียดนามที่เมื่อโดนบีบไล่ก็มักเตะสกัดแบบไร้ทิศทาง บางจังหวะผู้เล่นเวียดนามเสียบอลง่ายตรงแดนกลางจนนำไปสู่รูปเกมที่ลำบากขึ้นเรื่อยๆเพราะให้ไทยสามารถตั้งเกมใหม่ได้ทุกครั้ง ความนิ่งในการออกบอลของธีราทรช่วยให้ไทยเล่นได้อย่างเป็นระบบมากกว่าเดิม และเป็นหัวใจสำคัญที่ผลักดันให้เกมไหลตามความต้องการของทีมชาติไทยแทบทั้งหมด เหล่าแฟนเวียดนามจำนวนมากต้องยอมรับว่าประสบการณ์ของธีราทรนั้นแตกต่างอย่างชัดเจนจากกองหลังเวียดนามที่ยังขาดวุฒิภาวะในหลายจังหวะ ขณะที่สื่อเวียดนามหลายแห่งถึงกับต้องลากชื่อธีราทรขึ้นหน้าข่าว พร้อมทั้งระบุว่าอายุ สามสิบ ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับผู้เล่นที่มีความเป็นมืออาชีพสูง เทคนิคดีความฟิตดีและมีสมองในเกมที่แม่นยำหลายสื่อระบุว่าผู้เล่นเวียดนามควรศึกษาวิธีการเล่นของเขา ทั้งการเคลื่อนที่แบบมีเหตุผลการตัดสินใจเลือกทางบอลที่เหมาะสม และการรักษาความนิ่งแม้ถูกกดดัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้เล่นอายุน้อยของเวียดนามยังทำได้ไม่ดีพอ แม้บางสื่อจะพยายามชี้ว่าการแพ้ครั้งนี้เกิดจากปัญหาเกมรับเป็นหลัก แต่ภาพรวมของเกมก็ทำให้แฟนบอลทั้งสองชาติรู้ดีว่าความเป็นผู้นำของธีราทรคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างชัดเจนที่สุดในเกมนี้ อีกประเด็นที่แฟนเวียดนามพูดถึงมากไม่แพ้กันคือการยืนเกมรับที่ไม่กระชับ พวกเขาย้ำว่าทีมชาติยังไม่สามารถหาคู่เซนเตอร์ที่ลงตัวได้เลย แม้จะหมุนเวียนผู้เล่นมาหลายชุดก็ตาม ปัญหานี้ทำให้ไทยสามารถจู่โจมได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ระหว่างเซนเตอร์กับฟูลแบ็กที่เวียดนามมักทิ้งช่องว่างไว้เสมอ นักวิเคราะห์หลายคนระบุว่านี่เป็นปัญหาที่สะสมมานานเพราะเวียดนามปรับระบบการเล่นบ่อยเกินไป ไม่ได้สร้างคู่หูเซนเตอร์ที่ลงตัวและสื่อสารกันได้ดี ส่งผลให้แนวรับเปราะบางและโดนโยนบอลทะลุง่ายมาก โดยเฉพาะจังหวะที่ธีราทรเปิดบอลยาวเพื่อเปลี่ยนแกนเกมหรือโยนลึกให้แนวรุกของไทยวิ่งทำทาง ซึ่งกลายเป็นจุดอันตรายที่เวียดนามรับมือไม่ได้เลย หลายคนออกมาวิเคราะห์ว่าไทยได้เปรียบเพราะมีผู้เล่นจอมเก่าที่คุมเกมได้ เหมือนมี สมองที่สอง อยู่ในสนามที่คอยจัดระเบียบและกำกับจังหวะให้เพื่อนทั้งทีม หากมองจากภาพรวมแล้วเจ้าอุ้มถือเป็นผู้เล่นที่ทำให้เกมรุกและรับของไทยมีความต่อเนื่องมากขึ้น เขาสามารถอ่านจังหวะได้ดีว่าจะเติมเมื่อไหร่ ควรหยุดพักเกมตอนไหนควรเปลี่ยนแกนในจังหวะไหนหรือควรดึงฟาวล์ในช่วงสำคัญอย่างไร ความฉลาดเหล่านี้คือสิ่งที่เวียดนามกำลังขาดอยู่ในตอนนี้ ซึ่งไม่สามารถพัฒนาได้ในเวลาอันสั้นเพราะเป็นเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆ เสียงแฟนเวียดนามจำนวนมากจึงยิ่งกดดันสมาคมฟุตบอลของตัวเองให้เร่งหาวิธีแก้ไข เพราะพวกเขาเชื่อว่าทีมชาติเกิดอาการ ย่ำอยู่กับที่ ในขณะที่ไทยยังคงมีผู้เล่นที่สามารถรักษาความต่อเนื่องได้ดี ตัวอย่างชัดเจนคือธีราทรที่แม้อายุแต่ สามสิบ แต่ยังวิ่งขึ้นลงได้ดีวางบอลแม่นยำและเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนาม สิ่งเหล่านี้ทำให้แฟนบอลเวียดนามไม่ใช่แค่ตะลึง แต่ถึงขั้นตั้งคำถามว่าทำไมเวียดนามถึงไม่สามารถสร้างผู้เล่นประเภทนี้ขึ้นมาได้บ้าง แม้พวกเขาจะมีโปรเจกต์พัฒนาฟุตบอลเยาวชนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนก็ตาม ในโลกโซเชียลเวียดนามมีหลายความเห็นที่ตรงไปตรงมาจนบางคนถึงกับระบุว่า ไทยยังเป็นไทยเสมอเมื่อถึงเวลาจริง หมายความว่าเมื่อเจอเกมระดับชาติจริงๆ ประสบการณ์ของนักเตะไทยยังดีกว่า และพวกเขามักเล่นได้อย่างมีสมาธิมากกว่าเวียดนามที่ยังมีอาการลนลานเมื่อโดนบีบ หรือเมื่อเจอแรงกดดันจากแฟนบอลในสนาม ความแตกต่างนี้เป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมาโดยตลอด แต่ในเกมล่าสุดมันชัดขึ้นจนเวียดนามเองก็ต้องยอมรับว่าไทยยังคงมีคลาสที่เหนือกว่าในหลายมิติ โดยเฉพาะการอ่านเกมและการยืนตำแหน่งที่เป็นระบบมากกว่า ในอีกมุมหนึ่งหลายคนเริ่มหันมาชื่นชมความทุ่มเทของธีราทรที่ยังดูแลร่างกายอย่างดี การวิ่งสปรินท์ที่ยังได้การช่วยเกมรับอย่างแข็งแรงและการบริหารพลังงานตลอดเกมแบบคนที่ผ่านประสบการณ์ระดับสูงมามากมาย เขาไม่ใช่ผู้เล่นที่อาศัยความเร็วอย่างเดียว แต่เป็นผู้เล่นที่ใช้สมองเล่นใช้จังหวะใช้ประสบการณ์และใช้ประสิทธิภาพของร่างกายอย่างคุ้มค่า หลายจังหวะที่เวียดนามกำลังคิดว่าไทยเสียบอล เจ้าอุ้มกลับเป็นคนอ่านเกมได้ไวและแย่งบอลคืนจากเท้าคู่แข่งได้อย่างเหลือเชื่อ จนแฟนบอลเวียดนามถึงกับเขียนว่า นี่คือผู้เล่นที่เราต้องการในทีมของเรา แต่เรายังหาไม่ได้ สิ่งที่ยิ่งตอกย้ำความต่างระหว่างสองทีมคือความมั่นใจเมื่อมีบอล สิ่งที่เวียดนามขาดไปอย่างชัดเจนคือผู้เล่นที่สามารถคุมเกมได้จากแดนหลัง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านเกมการประคองเกมหรือการเปลี่ยนจังหวะเมื่อไม่มีสิ่งนี้ทีมเวียดนามจึงต้องเล่นแบบเร่งรีบเพื่อหวังทำเกมเร็ว แต่กลับผิดพลาดง่ายและเสียจังหวะสำคัญให้ไทยหลายครั้ง เมื่อไทยได้บอลกลับมาก็สามารถตั้งเกมใหม่ได้ตามสไตล์ของตัวเอง ทำให้เวียดนามต้องวิ่งไล่และเสียพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆผลคือท้ายเกมเวียดนามล้าอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่ธีราทรยังคงรักษาจังหวะเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนเดิม แฟนบอลเวียดนามหลายคนยอมรับว่าพวกเขาผิดหวังเพราะทีมชาติยังไม่มีผู้นำในสนามที่แท้จริง แม้จะมีผู้เล่นฝีเท้าดีหลายคน แต่ยังไม่มีใครที่สามารถจัดระเบียบเพื่อนร่วมทีมได้เหมือนที่ธีราทรทำให้ทีมไทย ความจริงที่เจ็บปวดนี้ทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าสมาคมฟุตบอลเวียดนามต้องปรับปรุงการพัฒนาผู้เล่นแบบไหน เพื่อให้ได้ผู้เล่นที่มีทั้งทักษะ ไหวพริบและความเป็นผู้นำเหมือนที่ทีมไทยมี พร้อมกับชื่นชมว่าแม้ธีราทรจะอายุเข้าเลข สามสิบ แต่เขายังมีไฟมีแรงและมีหัวใจของนักสู้ที่ไม่เคยลดลงเลยแม้แต่นิดเดียว บทสรุปของเกมนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของผลการแข่งขัน แต่เป็นเรื่องของภาพสะท้อนระหว่างสองทีมชาติในอาเซียน ทีมหนึ่งกำลังพยายามจะไล่ตามอย่างเต็มที่ ขณะที่อีกทีมแม้อายุจะเพิ่มขึ้น แต่กลับยังมีผู้เล่นสำคัญที่แข็งแกร่งและยืนระยะได้ดีอย่างเหลือเชื่อ การเห็นธีราทรยังยอดเยี่ยมเหมือนตอนอายุ ยี่สิบ ปลายปลายทำให้เวียดนามทั้งประเทศต้องยอมรับความจริงว่าการเป็นนักฟุตบอลระดับท็อปไม่ใช่เรื่องของวัย แต่เป็นเรื่องของความมืออาชีพและความเข้าใจเกมล้วนๆ